สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ หุ้นที่จะขึ้น XD ในเดือน 8 และจ่ายปันผลในเดือน 9 นะคะ มีขึ้นมาพรึบเลยนะคะ เริ่มต้นมาที่วันที่ 16 เดือน 8 ขึ้น XD นะคะ หุ้น FTREIT จ่ายปันผล 0.187 บาท แล้วก็ณวันที่ 31 เดือน 8 นะคะ ขึ้น XD วันที่ 17 เดือน 8 Inter EIT จ่ายปันผล 0.1831 จ่ายวันที่ 1 เดือน 9 LPN 0.080 จ่ายปันผล 31 เดือน 8 นะคะ แล้วก็ขึ้น XD วันที่ 18 เดือน 8 มี Advance จ่ายปันผล 4 บาท ในวันที่ 5 เดือน 9 RJH ปันผล 0.7 จ่ายวันที่ 31 เดือน 8 S Prime จ่ายปันผล 0.148 วันที่ 4 เดือน 9 Where จ่ายปันผล 0.1369 วันที่ 19 เดือน 9 ขึ้น XD วันที่ 21 เดือน 8 BOL 0.145 จ่ายวันที่ 5 เดือน 9 JASIF 0.230 จ่ายวันที่ 6 เดือน 9 KCE 0.6 จ่ายวันที่ 12 เดือน 9 RPH 0.110 จ่ายวันที่ 4 เดือน 9 SCM จ่าย 0.1 วันที่ 5 เดือน 9 ธนา จ่าย 0.040 วันที่ 5 เดือน 9 TNP จ่าย 0.040 วันที่ 6 เดือน 9 T Prime 0.1134 วันที่ 8 เดือน 9 TU 0.3 จ่ายวันที่ 4 เดือน 9 WHART 0.193 จ่ายวันที่ 7 เดือน 9 ต่อไปเป็นขึ้น XD วันที่ 22 เดือน 8 2S จ่าย 0.1 วันที่ 7 เดือน 9 Ally จ่าย 0.170 วันที่ 15 เดือน 9 Arrow 0.1 จ่ายวันที่ 7 เดือน 9 เกียรติ 0.010 จ่ายวันที่ 6 เดือน 9 KTB STMR จ่าย 1745 วันที่ 8 เดือน 9 LH Hotel จ่าย 3.330 จ่ายวันที่ 7 เดือน 9 LHPF จ่าย 0.1 วันที่ 7 เดือน 9 LHSC 0.15 จ่ายวันที่ 7 เดือน 9 MGT จ่าย 0.03 วันที่ 6 เดือน 9 QHHR จ่าย 0.150 วันที่ 7 เดือน 9 QHPF จ่ายวันที่ 7 เดือน 9 0.132 บาทนะคะ SNNP 0.232 จ่ายวันที่ 8 เดือน 9 สปาลี จ่าย 0.7 วันที่ 6 เดือน 9 Superif 0.158 จ่ายวันที่ 7 เดือน 9 TOG จ่าย 0.2 วันที่ 8 เดือน 9 UTP จ่าย 0.330 วันที่ 7 เดือน 9 ต่อไปหุ้นขึ้น XD วันที่ 23 เดือน 8 นะคะ AIMCG จ่าย 0.130 วันที่ 6 เดือน 9 AIMIRT จ่าย 0.223 วันที่ 6 เดือน 9 อมตะ 0.160 จ่ายวันที่ 14 เดือน 9 B-Work จ่าย 0.1807 วันที่ 8 เดือน 9 BOFFIC จ่าย 0.1707 วันที่ 7 เดือน 9 Brook จ่าย 0.005 วันที่ 8 เดือน 9 CPNREIT จ่าย 0.290 วันที่ 8 เดือน 9 ต่อไปนะคะ GC จ่าย 0.2 วันที่ 8 เดือน 9 GPI จ่าย 0.065 วันที่ 8 เดือน 9 III จ่าย 0.2 วันที่ 8 เดือน 9 ILM 0.250 วันที่ 7 เดือน 9 InTouch จ่าย 1.470 วันที่ 8 เดือน 9 M จ่าย 0.6 วันที่ 8 เดือน 9 Major จ่าย 0.5 วันที่ 5 เดือน 9 โอสถสภาจ่าย 0.4 วันที่ 8 เดือน 9 PHOL จ่าย 0.090 วันที่ 8 เดือน 9 PLT จ่าย 0.060 วันที่ 7 เดือน 9 Poly จ่าย 0.090 วันที่ 8 เดือน 9 QH จ่าย 0.050 วันที่ 7 เดือน 9 Z จ่าย 0.380 วันที่ 6 เดือน 9 SC 0.08 จ่ายวันที่ 6 เดือน 9 SMPC 0.210 จ่ายวันที่ 8 เดือน 9 Sun จ่าย 0.1 วันที่ 8 เดือน 9 SVR จ่าย 0.2 วันที่ 6 เดือน 9 Tasco วันที่จ่าย 0.250 วันที่ 7 เดือน 9 ทีมจ่าย 0.080 วันที่ 5 เดือน 9 TQR จ่าย 0.174 วันที่ 8 เดือน 9 UEC จ่าย 0.1 วันที่ 8 เดือน 9 ต่อไปเป็นหุ้นที่ขึ้น XD ในวันที่ 24 เดือน 8 2023 นะคะ AAI จ่าย 0.050 วันที่ 8 เดือน 9 AI 0.1 จ่ายวันที่ 8 เดือน 9 AIT 0.150 จ่ายวันที่ 8 เดือน 9 อมตะจ่าย 0.250 วันที่ 8 เดือน 9 เอเชียนจ่าย 0.80 วันที่ 8 เดือน 9 ออก 0.260 จ่ายวันที่ 8 เดือน 9 Barrett 0.134 จ่ายวันที่ 8 เดือน 9 BKI จ่าย 3.750 วันที่ 8 เดือน 9 BRI จ่าย 0.15.155 โอ้ยขออภัยค่ะ 0.115 จ่ายวันที่ 11 เดือน 9 DMT 0.350 จ่ายเดือน 8 ปี 9 จ่ายวันที่ 8 เดือน 9 นะคะ DREIT จ่าย 0.2 วันที่ 11 เดือน 9 ECL จ่าย 0.030 วันที่ 8 เดือน 9 FS Mart จ่าย 0.180 วันที่ 6 เดือน 9 HTC จ่าย 0.960 ว่าจ่ายวันที่ 8 เดือน 9 Inset จ่าย 0.040 วันที่ 8 เดือน 9 KJL 0.150 จ่ายวันที่ 5 เดือน 9 LH 0.20 วันที่ 8 เดือน 9 เมกะ 0.8 วันที่ 8 เดือน 9 NNCL 0.050 วันที่ 8 เดือน 9 Noble 0.081 วันที่ 8 เดือน 9 NSL 0.3 วันที่ 8 เดือน 9 PM 0.350 วันที่ 6 เดือน 9 PT 0.3 วันที่ 6 เดือน 9 RCL วันที่ 0.250 วันที่ 8 เดือน 9 SGP 0.1 วันที่ 6 เดือน 9 สีไทย 0.020 วันที่ 7 เดือน 9 SMIT 0.10 วันที่ 8 เดือน 9 SNC 0.250 วันที่ 8 เดือน 9 SO 0.2 วันที่ 8 เดือน 9 TACC 0.170 วันที่ 8 เดือน 9 TKN 0.210 วันที่ 6 เดือน 9 TMT 0.150 วันที่ 8 เดือน 9 UVAN 0.30 วันที่ 8 เดือน 9 VCOM 0.120 วันที่ 7 เดือน 9 Winner 0.070 วันที่ 8 เดือน 9 Work 0.15 วันที่ 6 เดือน 9 นะคะต่อไปเป็นหุ้นขึ้น XD วันที่ 25 เดือน 8 ปี 2023 BRG ขออภัยค่ะ BRRGIF 0.050 วันที่ 12 เดือน 9 Jubilee 0.250 วันที่ 8 เดือน 9 เนอ 0.050 วันที่ 8 เดือน 9 PSH 0.310 วันที่ 8 เดือน 9 SNP 0.250 วันที่ 8 เดือน 9 SPCG 0.3 วันที่ 8 เดือน 9 STP 0.1 วันที่ 11 เดือน 9 ต่อไปเป็นหุ้นที่ขึ้น XD ในวันที่ 28 เดือน 8 2023 นะคะ ASP ปันผล 0.080 วันที่ 12 เดือน 9 AYUD 0.9 วันที่ 14 เดือน 9 BLA 0.280 วันที่ 1 เดือน 1 อันนี้ข้อมูลไม่แน่ใจว่าผิดพลาดหรือเปล่านะคะ วันที่จ่ายเนี่ยของ BLA นะคะ เดี๋ยวถ้าไงก็ต้องขอตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ FTE 0.070 จ่ายวันที่ 14 เดือน 9 FTI 0.030 จ่ายวันที่ 12 เดือน 9 KISS 0.060 จ่ายวันที่ 14 เดือน 9 ลลิน 0.270 จ่ายวันที่ 8 เดือน 9 ORI 0.160 จ่ายวันที่ 13 เดือน 9 PS เอ้ย PCSGH นะคะ 0.2 จ่ายวันที่ 8 เดือน 9 PRI จ่าย 0.394 วันที่ 12 เดือน 9 Samina จ่าย 0.660 วันที่ 12 เดือน 9 สิริ 0.1 จ่ายวันที่ 12 เดือน 9 TQM 0.5 จ่ายวันที่ 8 เดือน 9 TTCL 0.1 จ่ายวันที่ 13 เดือน 9 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นที่ขึ้น XD วันที่ 29 เดือน 8 ปี 2023 AH 0.7 จ่ายวันที่ 13 เดือน 9 CCET 0.04 จ่ายวันที่ 12 เดือน 9 FPI 0.06 วันที่ 8 เดือน 9 Future 0.2049 วันที่ 14 เดือน 9 คลินิก 0.550 จ่าย 14 เดือน 9 PROSPE จ่าย 0.220 วันที่ 11 เดือน 9 TOA จ่าย 0.330 วันที่ 14 เดือน 9 ต่อไปเป็นหุ้นที่ขึ้น XD วันที่ 30 เดือน 8 ปี 2023 High-Tech อ๋อขออภัย HTech 0.025 จ่ายวันที่ 14 เดือน 9 เคคาจ่าย 0.260 วันที่ 13 เดือน 9 หุ้นขึ้น XD วันที่ 31 เดือน 8 ปี 2023 XO จ่าย 0.358 วันที่ 14 เดือน 9 ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับหุ้นที่ขึ้น XD ในเดือน 8 ปี 2023 นี้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายปันผลในสิ้นเดือน 8 หรือภายในเดือน 9 ปี 2023 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่จะได้รับปันผลเป็นกอบเป็นกำด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe สำหรับช่องคุณป้านักลงทุนและเพจคุณป้านักลงทุนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ